ถัดไปเป็น CENTEL นะคะ CENTEL เนี่ยเหมือนกันคือบริษัทเขามีการปรับเป้าลงมาเพื่อสะท้อนสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเอ่อแต่ว่าเป้าที่เขาปรับลงมาเนี่ยมัน in line กับที่เราทำเอาไว้คือเราตอนแรกเราทำ conservative กับทางบริษัทอยู่แล้วเขาปรับเป้าลงมาก็มาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเรานะคะโรงแรมนะคะณตอนนี้เอ่อยังคาดว่าจะเติบโตประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสำหรับทางบริษัทหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ของของตัว CENTEL เนี่ยที่เขาเติบโตได้นะคะเป็นเรื่องของปีที่แล้วเขามีการปิดปรับปรุงโรงแรมค่อนข้างเยอะทั้งตัวพัทยาและภูเก็ตซึ่งเป็นโรงแรม portion ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรายได้เขาปีนี้กลับมาเปิดเปิดด้วย room rate ที่สูงกว่าเดิมนะคะดังนั้นตัวธุรกิจโรงแรมของเขายังมีการเติบโตได้ไม่ได้มีปัญหาเอ่อส่วนธุรกิจอาหารนะคะก็ Same Store Sales Growth ใน quarter หนึ่งอาจจะเห็นมีการติดลบ quarter สองมีการติดลบอยู่บางๆประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งปีบริษัทคาดประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ย in line กับที่เราคาดไว้เราคาดอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลักๆของตัวร้านอาหารของเขาอะค่ะเขาจะโฟกัสในเรื่องของตัว Margin มากกว่าซึ่งเราเห็นเทรนด์ Margin ที่ดีขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึง quarter หนึ่งนะคะสำหรับตัว CENTEL เนี่ย เรายังมองว่า quarter สองเขายังมีการเติบโต year on year ได้แต่ Q on Q แน่นอนมันต้อง soft เพราะเป็นเรื่องของ seasonal แต่ year on year เติบโตได้เราถือว่าทำได้โอเคแล้วเพราะว่า ผลจากการที่โรงแรมกลับมาเปิด renovate แล้วก็ area ของเขานะคะเช่น ตัวที่ผลกระทบเยอะๆอาจจะเป็นกรุงเทพเนี่ยอันเนี้ยโรงแรมไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาได้ชดเชยจากตัวสมุยภูเก็ตดีมากๆจาก White Lotus รวมถึงสมุยภูเก็ตเนี่ย occupancy rate ดี room rate ดีนะคะก็ช่วยชดเชยตรงนี้ได้นะคะ เอ่อสำหรับ CENTEL เรายังคงคำแนะนำซื้อนะคะ target price สามสิบห้าสำหรับกลุ่มโรงแรมนะคะเรามองกลุ่มที่มีการ diversify ที่ดีอย่างเช่น CENTEL เนี่ยรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากโรงแรมในภาวะที่คน concern ในกลุ่มโรงแรมนะคะที่นักท่องเที่ยวไม่มาต้องมีการปรับลด rate ไหมแต่ CENTEL เองเขายังมี buffer หรือว่าเป็นเอ่อที่เป็นช่วงช่วยรองรับก็คือตัวธุรกิจอาหารของเขาเนี่ยค่ะที่ในแง่ของตัวรายได้และกำไร stable ได้นะคะแล้วก็เอ่อเราก็เลยมองว่าณ ณ ณ ตอนนี้ CENTEL ก็ค่อนข้างอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบเมื่อเทียบกับคนที่เป็นโรงแรมเพียวๆนะคะก็แนะนำซื้อ target price สามสิบห้า